สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หนูฝ้าย วันนี้มาหาพี่หมอใจดีถึงคลินิกเลยนะครับ
คือหนูฝ้ายต้องทำรายงานส่งคุณครูเรื่องเชื้อดื้อยาค่ะ หนูเลยต้องมาหาพี่หมอใจดี ตัวช่วยของหนูไง เพราะหนูฝ้ายไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลยนะคะ
ได้เสมอครับหนูฝ้าย ตัวช่วยที่แสนดีอยู่นี่แล้ว ปราดเปรื่อง แถมยังหล่ออีกด้วย เชื้อดื้อยาคืออะไร เป็นความสามารถของเชื้อโรคที่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้กับยาฆ่าเชื้อ แม้ร่างกายจะได้รับยาฆ่าเชื้อขนาดสูง เชื้อโรคก็ยังอยู่รอดได้ และต้านการรักษาโรคนั้นๆ สาเหตุเพราะเราใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็น จึงทำให้เกิดการดื้อยาในที่สุดครับ
โอ้โห น่ากลัวจัง อย่างนี้รักษาโรคนั้นก็ไม่หายสักทีนะสิ
ใช่สิครับ น้องฝ้ายครับ รู้หรือไม่ โรคบางชนิดก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคนะครับ พี่หมอใจดีจะบอกให้ฟังครับ โรคหวัดธรรมดา ที่ไม่เจ็บคอ ไม่มีคออักเสบ การรักษาไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ เพราะโรคเกิดจากเชื้อไวรัส ไม่ได้เกิดจากแบคทีเรีย ถ้าเรากินยาปฏิชีวนะเข้าไป จะไม่ส่งผลต่อการรักษาใดๆ ทำให้เกิดการดื้อยาได้ หากเป็นไข้ กินยาลดไข้ ดื่มน้ำอุ่น พักผ่อนมากๆ โรคหวัดก็จะหายได้เองแล้วครับ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน หรือท้องเสีย ก็ไม่ควรใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ พยายามถ่ายท้องเอาเชื้อโรคออกจากลำไส้ให้หมด แล้วกินเกลือแร่ โอ อาร์ เอส ทดแทนน้ำที่สูญเสียไปจากการถ่ายท้อง อ้อ ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่มันจำเป็นจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ แผลสด แผลเลือดออก วิธีง่ายๆ คือการทำความสะอาดแผลให้สะอาด แล้วใส่ยาแผลสด ถ้าแผลนี้เกิดติดเชื้อ จึงจะใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาด้วย
หนูฝ้ายเข้าใจแจ่มแจ้ง พี่หมอใจดี เก่งสุดๆเลย
<laughs> พี่หมอใจดีไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่หมอใจดีมากๆค่ะ รายงานส่งคุณครูจะได้เสร็จสักทีค่ะ เอ่อ พี่หมอใจดี พี่ชายที่แสนดีคะ หนูฝ้ายจะรบกวนเครื่องคอมพิวเตอร์ พิมพ์รายงานด้วยอะค่ะ <laughs>
ว่าแล้วว่าต้องมาแนวนี้ น้องสาวสุดที่รัก ยาปฏิชีวนะน่ะ ให้ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ แต่น้องสาวใช้ผมทุกเวลา ผมไม่นะ
เร็วๆสิคะ พี่ชายให้ไวเลยค่ะ